ผมจะใช้ดาบทั้งหมดที่อยู่ในโลก 2 ฟาร์มตั้งแต่เวล 700 ไปจนถึงเลเวล 1,500 และการใช้ดาบในแต่ละเล่มนั้น ผมจะต้องทำให้ดาบปลดล็อกทุก skill ถึงสามารถที่จะเปลี่ยนดาบในการฟาร์มได้ NemoShop ร้านไก่ตัน 6 หมัดดาบคู่สุ่มผลตื่น และไก่ตันเผา V4 tier 10 ก็ยังมี และยังรับกดผลปีศาจหรือจะเป็น gift game pass ในแบบต่างๆ ก็ยังมีอีกด้วย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และตอนนี้ผมก็ได้อยู่โลก 2 เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งดาบที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็คือดาบเซเบอร์ ผมก็ได้ใช้ดาบเซเบอร์เนี่ยมาฟาร์มกับพวกไรเดอร์ก่อน เพราะว่าผมยังไม่มีดาบที่โลก 2 เลย ต่อมาผมก็ได้มาฟาร์มกับพวก Mercenary จนตอนนี้ผมก็เลเวล750 ผมก็ได้มุ่งหน้ามากำจัดบอสไดมอนด์และผมก็ได้ใช้ท่าคาบูซอรี่ใส่กับบอสไดมอนด์เลย และบอสไดมอนด์เนี่ยก็สามารถ drop ดาบให้กับเราด้วยนะครับ นั่นก็คือดาบ Long Sword เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ดาบในการตีบอสครั้งเดียวหรือไม่ย่านั่นไงผมว่าละ คือการตีครั้งแรกเนี่ยก็จะไม่ได้เสมอเลย โอ้โหดวงผมค่อนข้างที่จะเกลือเลยเฮ้ยแล้วไอ้ผลเสือนี่มาจากไหนวะเนี่ยอย่าทำอะไรพี่เลยนะน้อง นี่คาบูซอรี่ไป โอ้โห แล้วมันตามผมสุดด้วยไง โอ้ยทำยังไงล่ะทีนี้ ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องสวน โอ้โหโดนก้อนว่ะ ตัวที่สองล่ะจะได้ไหมได้ไหมโอ้โห ตัวที่สองก็ไม่ได้นะครับ ผมว่าตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ไม่ได้อีกคามูซาริเรียบร้อยครับผม และในที่สุดเดี๋ยวผมก็ได้สักทีนะครับสำหรับดาบ Long Sword นี่นะครับดาบ Long Sword ดาบแรกของเราที่จะใช้ฟาร์มในโลก 2 เห็นเป็นดาบหินแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ธรรมดาดูการฟันซะก่อนนะครับ นี่นี่นี่โอ้โหเป็นการฟันที่โคตรจะเร็ว และ skill Z เนี่ยก็คือการพุ่งไปฟันแถมมีหญ้าออกมาด้วย ก็สมแล้วแหละที่เป็นดาบหิน และ skill X ของดาบ Long Sword เนี่ยก็ได้ปลดล็อกแล้วนะครับดูท่านะครับโอ้โหเป็นไงมีลูกศรออกมาด้วย มันก็คือการกระโดดพุ่งไปหาศัตรูนะครับแล้วก็จะมีเถาวัลย์ออกมาด้วยเป็น skill ที่แปลกมากๆเลยและดาบ Long Sword ก็มี skill ครบทุก skill เลยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนดาบในการฟาร์มได้และดาบต่อไปที่ผมจะไปหามาใช้เนี่ยนั่นก็คือโพ V2 ซึ่งเราจำเป็นต้องใช้โพ V1 แล้วก็ต้องไปหาพื้นที่ที่เป็นฟ้าผ่า ดังนั้นผมก็ต้องขี่เรือไปหาพื้นที่ที่เป็นฟ้าผ่า และอุปสรรคที่ผมเจอในระหว่างขี่เรือไปเนี่ยก็คือปลาบิน แม่งไม่รู้มาจากไหนนะครับคือตีผมไม่หยุดเลย เย่ในที่สุดปลาบินก็หายไปสักที โอ้โหนอกจากปลาบินแล้วเนี่ยก็จะมาเจอฉลามอีกนี่มันอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยขนาดอยู่สูงขนาดนี้แล้วปลาบินก็ยังมาตีเราได้อีกเหรอวะโอ้โหนี่มันก็จะโกงเกินไปแล้วนะแบบนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละขอแดนลบก่อนโอ้แล้วตีสวนไม่ได้ด้วยไงโอ้ทำยังไงล่ะทีนี้อยาผมจะตุยแล้วเลือดเหลือแค่500เองเฮ้ยเฮ้ยติดโอ้เรียบร้อยว่ะไอ้ปลาบินนี่ก็โกงเกินเฮ้ยทุกคนดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะเจอเกาะอะไรก็ไม่รู้ว่ะดูสิกล่องเต็มไปหมดเลยโอ้โหเก็บครับเก็บแบบนี้เก็บเยอะๆเลยและในที่สุดเนี่ยพื้นที่ที่เป็นฟ้าผ่าเนี่ยก็มาสักทีนะโอ้โหรอตั้งนานกว่าจะมาโอ้มลงเต็มหัวโอ้โหไม่เป็นไรว่ะโพ V2 ยังไม่ได้อีกเหรอโอ้มเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับโพ V2 นี่เป็นไงโพ V2 เป็นหอกนะครับโคตรเท่เลยและผมก็ได้มาฟาร์มกับพวก Swan Pirate ต่อและ skill Z มีชื่อว่า Hand of God มันก็คือการปาสายฟ้าออกไปแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่า skill นี้เป็น skill stun ที่โคตรเทพตอนนี้ผมก็เลเวล 850 ผมก็ได้มุ่งหน้ามาหาบอสเจเรมี่ผมไม่รอช้าเปิดด้วยท่า Hand of God ไปก่อนเลยนี่ครับตามด้วยจ้วงเปิดฮาคีแล้วก็จ้วงต่อนี่โอ้ยโดนมารับนี่ไปซะนี่แน่เรียบร้อยครับผม 4v2 ของผมเดียมันโหดเกินไปอี ต่อมาผมก็ได้มารับภารกิจกับบาโทโลมิโอภารกิจแรกก็คือการกำจัด spawn pirate 50 ตัว เรียบร้อยครับผมและภารกิจต่อไปเนี่ยก็คือการเอาชนะบอสเจเรมี่หรือว่าผู้ใช้ผลสปริงและแน่นอนครับว่าบอสเจเรมี่เนี่ยเราเคยสู้มาแล้วผมบอกเลยนะครับว่ารอบนี้แบบชิวๆเลยนี่ครับเรียบร้อยจากนั้นผมก็ได้มาเรียงอักขระต่างๆที่อยู่ใต้คอลอเซียมตัวสุดท้ายครับผมเรียบร้อยครับเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับหมวกอัศวินเดี๋ยวก่อนที่จะไปฟาร์มก่อนต่อไปเนี่ยผมขอสุ่มผลปีศาจหน่อยละกันเพราะว่ายังไงเราก็ต้องหาผลหลักล้านเพื่อที่จะไปเปิดประตูโดฟามิงโกมาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรนี่ไงฉายาขึ้นด้วยโอ้โหไม่แน่ครับผลหลักล้านอาจจะมานี่ไงผลหลักล้านไหมล่ะโอ้โหผลบอมและผมก็ได้มุ่งหน้าไปที่เกาะกีโซนและผมก็ได้มาฟาร์มกับพวกพลเรือโทจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์มกับพวกมารินกัปตันและ skill X เนี่ยก็ได้ปลดล็อกแล้ว skill นี้มีชื่อว่า Electric Crescent นะครับมันก็คือการช็อตแบบนี้นั่นเองผมบอกเลยนะครับว่า combo กับ skill Z เนี่ยศัตรูไม่มีทางหลุดไปได้แน่นอนตอนนี้ผมก็เลเวล 925 ผมก็ได้มุ่งหน้ามาหาบอสฟูจิโทระและก็ได้ใช้ combo สายฟ้าช็อตนะครับไม่ว่าจะเป็น skill Z หรือว่า skill X เนี่ยผมก็ใช้ไปหมดเลยแหมไม่ทันอะไรเนี่ยก็ครึ่งหลอดซะแล้วนะครับบอสฟูจิโทระเนี่ยเฮ้ยมันเรียกอุกกาบาตมามันเรียกอุกกาบาตมาหลบได้ครับหลบได้แค่นี้ผมหลบได้แบบชิวๆอยู่แล้วย่าดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ดาบ Gravity Blade ด้วยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ drop ยากสุดๆเลยผมว่ารอบนี้แหละน่าจะได้นั่นไงไม่ได้อีกแล้วคือตอนนี้เนี่ยผมตีบอสฟูจิโทระเนี่ยไปมากกว่า50ตัวแล้วนะครับดูอุกกาบาตที่ผมมีนะครับก็คือ39อันน่ะผมว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วนะคือดาบไม่ drop สักทีอ่ะและในที่สุดเนี่ยก็ drop ให้ผมสักทีนะ Gravity Blade เนี่ยโอ้โหก็จะ drop ให้ผมเนี่ยก็คือตีไปอีกเยอะเลยดูดิอุกกาบาตของผมเนี่ยมี51อันแล้วนะกว่าจะ drop โอ้โหยังนานผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีคนเกลือกับผมหรือเปล่าและผมก็ได้ใช้ดาบ Gravity Blade เนี่ยมาฟาร์มกับพวกซอมบี้ที่อยู่เกาะสุสานมาแล้วครับมาแล้ว skill Z นี่ใช้มันคุ้มค่ากับการหาหน่อยละกันโอ้โหเป็นการดึงศัตรูเข้ามานะครับโอ้โหโคตรเท่เลยต่อมาผมก็ได้มาฟาร์มกับพวกแวมไพร์และ skill X เนี่ยก็ได้ปลดล็อกแล้วนะครับนี่เป็นการงัดศัตรูขึ้นไปแล้วก็ทำการฟันนะครับผมบอกเลยนะครับว่า skill นี้แม่งโคตรเท่ปึ๊บนี่จิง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 ปึ๊บเรียบร้อยเดี๋ยวก่อนที่จะไปหาดาบต่อไปเนี่ยผมขอแวะสุ่มผลปีศาจหน่อยละกันนะครับมาขอเป็นผลหลักล้านก็แล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เป็นไงผลหลักล้านไหมล่ะ เรียบร้อยได้จะลงที่ผลไฟนี่แหละนั่นไงผลไฟจริงๆด้วยนะครับและดาบเล่มต่อไปที่ผมจะไปหาเนี่ยมันก็คือดาบเรนโงคุซึ่งดาบเรนโงคุมันก็คือดาบลับที่ใช้กุญแจในการเปิดและกุญแจเนี่ยก็จะ drop จากบอสคู่สันและผมไม่รอช้ารีบเปิดบอสคู่สันแต่ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะลืมเปิดฮาคิไปด้วยปึ๊บจริงๆโอ้โหโดนครับโดนโอ้ยโดนนี่แหละโดนของแท้โดนแช่แข็งมาปึ๊บจริงโอ้โหผมโคตรชอบเลยนะ skill นี้เนี่ย เฮ้ยผมโดนโอ้โหเรียบร้อยครับผมนี่มันต้องเจอ step จุโขดปึ๊บปึ๊บโอ้ยดีเรียบร้อยครับผมอู้ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้กุญแจมาด้วยนะครับแต่มันคือกุญแจเอาไว้ทำเท้าซันจิ V2 โอ้โหโคตรแย่ปึ๊บนี่จริงจริงอุ้ยดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้กุญแจมาด้วยนะครับทุกคนนี่แหละกุญแจที่เอาไว้เปิดกล่องดาบเรนโงคุเปิดเลยก็แล้วกันเรียบร้อยครับเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับดาบเรนโงคุเป็นดาบลายสีแดงเป็นไงโคตรเท่และผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะ Snow Mountain เพราะว่าเลเวลผมเนี่ยเลเวล 1000 ก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้แหละเวลาฟันเนี่ยก็เป็นสีแดงด้วยสมแล้วนะที่เป็นดาบไฟของเรนโงคุและ skill Z เนี่ยก็มีชื่อว่า Demon Slayer นะครับมันก็คือการฟันแบบนี้เลยเป็นไงโคตรเท่ต่อมาผมก็ได้มาฟาร์มกับพวก Winter Warrior จนผมเลเวล 1100 ผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็น และ skill X เนี่ยมีชื่อว่า Burning Slash นะครับ โอ้โห ทุกคนดูการชาร์จก่อน เป็นไงโคตรเท่ปล่อยออกไปเนี่ยก็จะเป็นการฟันแบบมีไฟออกมานะ ผมบอกเลยนะครับว่า skill นี้แม่งโคตรแรง แล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนดาบแล้วนะครับ และดาบต่อไปที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือดาบของสโมเกอร์ แล้วก่อนนี้มันเปลี่ยนใหม่ไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบอสสโมเกอร์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้บอสมันเกิดอยู่หรือเปล่า ขอเข้าไปดูแป๊บนะดูเหมือนว่าบอสสโมเกอร์เนี่ยยังไม่เกิดนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้บอสเนี่ยก็ได้เกิดแล้วนะครับ ผมไม่รอช้ารีบใช้ท่า Burning Slash ใส่ไปเลยทีเดียวนะครับ นี่ปั๊บนี่โอ้โหโดนครับเด่นๆเลย โดนไป2 skill เนี่ยบอสสโมเกอร์เนี่ยเลือดเหลือเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าดาบเรนโงคุเนี่ยมันแรงจริง รับนี่ไปซะ นี่แน่เรียบร้อยครับผม ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ดาบด้วย โอ้โห แย่เลยแบบนี้ และในที่สุดเนี่ยดาบก็ได้ drop ให้ผมสักทีนะ กว่าจะ drop เนี่ยก็ตีไปหลายตัวเหมือนกัน และดาบเล่มนี้เนี่ยมันก็คือดาบลูกตุ่มนี่เป็นไงเท่ไหมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเท่เท่าไหร่อะชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห ดาบเล่มนี้ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันตีเบานิดนึง เรามาดู skill Z กันนะครับผม skill นี้มีชื่อว่า Smoke Tiger นะครับนี่เป็นไง เป็นการเหวี่ยงกระบอกนะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เป็นการเหวี่ยงลูกตุ้มนะ แล้วก็ปาควันออกไปนะครับ โอ้โห skill แบบโคตรเท่ แต่ว่า damage ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ และ skill X เนี่ยก็คือ skill warp ซึ่งทำ damage กับศัตรูเนี่ยเล็กน้อย ผมมองว่า skill นี้เนี่ยไม่ค่อยจะโหดสักเท่าไหร่สำหรับผมเนี่ยผมว่า skill Z ยังโหดกว่าซะอีก แล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนดาบกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งดาบต่อไปที่ผมจะไปหาเนี่ยก็คือดาบของลอ และบอสลอเนี่ยค่อนข้างที่จะโหด ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ซื้อฮาคิแห่งการสังเกตเลย เอาเป็นว่าผมจะกลับไปที่โลกหนึ่งเพื่อซื้อฮาคิสังเกตก่อนก็แล้วกัน และผมก็ได้มาเรียนรู้ฮาคิแห่งการสังเกตเนี่ยกับอุโซปใช้เงิน 750,000จัดไปเลย เดี๋ยวก่อนที่จะไปตีบอสลอเนี่ยผมขอแวะสุ่มผลปีศาจหน่อยละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีผลหลักล้านเลยแม้แต่ผลเดียวเอ๊บสุ่มเข้าให้ และผลที่ผมได้เนี่ยก็คือผลสปิน โอ้โห โคตรเกลือเลย และในระหว่างที่ผมกำลังหาคนมาช่วยตีบอสลอนั้น ผมก็ได้เก็บกล่องแล้วก็ได้ที่เสกหนวดดำมา โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราไปตีหนวดดำกันก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผลพาเนี่ยอย่ามาตีเรานะเว้ย เรามีที่เสกหนวดดำนะ ถ้าตีนี่คือหายไปเลยนะเฮ้ย อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็มาถึงเกาะแบบปลอดภัยดีนะไม่ตุยก่อน ไปเสกกันเลยปึ๊บเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเนี่ยต้องทำ damage ไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะ ถ้าเราทำ damage น้อยเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้ของนะ โดนโดนโดน โอ้แล้ว skill อย่างแรงด้วยไง skill หนวดดำเนี่ย skill มันแรงมากเลยนะ เออเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครมาช่วยเราตีเลยนะ โอ้โห นี่ไงมาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยดูสิทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า damage ของผมเนี่ยจะถึงหรือเปล่านะตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผลพระใจเย็นใจเย็นก่อนโอ้เรียบร้อยว่ะขอปิดฉากกันละกันปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับเราก็ได้ fragment นะครับ 1,400 นะครับโอ้โหถือว่าคุ้มมากเลยและผมก็ได้มาตีบอลรอซึ่งคนที่มาช่วยเราตีเนี่ยก็คือผู้เล่นในเกมนะครับปึ๊บปึ๊บโอ้ยโดน ulti รอว่ะโอ้โหเรียบร้อยไงช็อตนี้ปึ๊บเรียบร้อยครับผมตุยเย่ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนานะครับขอให้เพื่อนเราเนี่ยสู้กับบอลรอให้ชนะนะครับและเพื่อนเราเนี่ยก็ได้เอาชนะบอลรอไปได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอะไรที่โหดมากขนาดดวล1 ต่อ 1กับบอสและของที่ drop ให้กับผมเนี่ยก็คือหมวกของรอโอ้โหผมอยากได้ดาบมากกว่าและรอบนี้ผมก็ได้มาลงกับน้องที่อยู่ในกลุ่ม Blox Fruits ว่าจะหาคนมาช่วยได้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับแต่สุดท้ายผมก็ตุยอยู่ดีไม่ว่าจะกี่รอบผมก็ยังตุยอยู่เหมือนเดิมและรอบนี้ผมก็ได้หมวกของรออีกแล้วไม่รู้ว่าดาบไปอยู่ไหนไม่ drop ให้ผมสักทีและในที่สุดผมก็ได้ดาบของรอสักทีกว่าจะได้เนี่ยตีไปหลายตัวอยู่เหมือนกันต้องขอบคุณน้องเขาจริงๆนะครับที่มาช่วยผมตีถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ผมอาจจะไม่ได้ดาบรอเลยก็เป็นไปได้นี่เป็นไงดาบรอที่หาโคตรยากแล้วก็ใส่หมวกของรออีกโคตรเท่และผมก็ได้ใช้ดาบรอเนี่ยมาฟาร์มกับพวกแมกมาดินจาจน skill Z ของผมเนี่ยก็ปลดล็อกแล้วนะครับ skill นี้มีชื่อว่า Electric Slash นะครับดูโอ้โหดูเอฟเฟกต์ซะก่อนโคตรเท่นี่เป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูนะครับขออีกรอบขออีกรอบปึ๊บนี่เป็นไงโคตรเท่โคตรทีว่ะน้องพอดีดาบพี่มันตึงเกิดอี ต่อมาก็จะเป็น skill X skill นี้มีชื่อว่า Injection Shot ขอเล็งก่อนนะขอเล็งก่อนนี่แหละปึ๊บจิ้มไปเลยนี่ครับเป็นการช็อตศัตรูนะอุ้ย skill นี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ skill เดียวเนี่ยเกือบครึ่งหลอดเลยเพิ่งใช้ดาบรอได้แป๊บเดียวเองนะครับแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนดาบในการฟาร์มแล้วนะและดาบต่อไปที่ผมจะไปหาเนี่ยก็คือดาบของโพไซดอนเดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปหาดาบเนี่ยผมขอไปทำเผ่า V3 ก่อนก็แล้วกันตอนนี้ผมก็ยังไม่มีผลหลักล้านเลยนะหวังว่ารอบนี้เนี่ยผมจะสุ่มได้ผลหลักล้านนะไปสุ่มกันเลยปึ๊บนี่และผลที่ผมได้เนี่ยก็คือผลทรายอย่างเกลือเลยและผมก็ได้เอาผลทั้งหมดที่ผมมีอยู่เนี่ยไปแลกกับผลหลักล้านนั่นก็คือผลสั่นสะเทือนนี่ครับเรียบร้อยและผมก็ได้เอาผลสั่นสะเทือนเนี่ยมาคุยกับ NPC ตัวนี้เพื่อเปิดประตูโดฟามิงโกจากนั้นผมก็ได้มาคุยกับ NPC ตัวนี้เพื่อที่จะทำเผ่า V2 และภารกิจที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือการหาดอกไม้ทั้งหมด3สีและผมก็ได้เริ่มหาดอกไม้สีฟ้าก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นตอนกลางคืนเจอแล้วนะครับดอกไม้สีฟ้าดอกไม้สีแดงอยู่นี่นี่เองต่อไปเนี่ยก็จะเป็นดอกไม้สีสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือสีเหลืองแต่ว่าเราต้องไปตีมอนได้มาแล้วนะครับสำหรับดอกไม้สีเหลืองใช้เงิน 500,000 ในการทำเผ่า V2 จัดไปเลยต่อมาผมก็ได้มาทำเผ่า V3 แต่ว่าดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะทำไม่ได้เพราะว่าผมลืมตีโดฟามิงโกไอเราอุตส่าห์เปิดประตูไว้อย่างดีแต่ดันลืมตีซะงั้นรับนี่ไปซะดีแน่เรียบร้อยครับผมเท่านี้เราก็สามารถทำเผ่า V3 ได้ละและภารกิจของเราเนี่ยก็คือการกำจัดบอส3ตัวนั่นก็คือบอสไดมอนด์บอสเจเรมี่และก็บอสฟูจิโทระและบอสทั้ง3ตัวนี้เราเคยสู้มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าแค่นี้จิบจิบ ใช้เงิน2ล้านในการทำพาวี3จัดไปเลย ต่อมาผมก็ได้มาสู้กับบอสโพไซดอนเพื่อที่จะมาหาดาบ Dragon Trident เนี่ยมันต้องเจอ combo นี้ปึ๊บดีแล้วก็ตามด้วย skill X ครับจิ้มไปเลยโจกซ้ายโจกขวาโจกซ้ายโอ้โหบอสยังโกงปิดฉากเลยแล้วกันโอ้ยังไม่ตุยอีกนี่นี่เนี่ยโอ้แล้วดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะไม่ได้ดาบด้วย ได้กุญแจด้วยนะคือเราอยากได้ดาบไงแต่ดันได้กุญแจนะครับโอ้โหอันนี้มันอะไรกันครับเนี่ยมาแล้วนะครับสำหรับดาบ Dragon Trident กว่าจะ drop นี้ก็คือตีไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะตัวดาบก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับมีง่ามแบบนี้เลยแต่ว่าผมขอเอาหมวกของรอเนี่ยออกก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ดาบของรอแล้วนี่มันต้องอย่างนี้มันจะได้คือต่อมาผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะเรือและก็ได้ใช้ Dragon Trident เนี่ยฟาร์มกับพวก Shipwreck Hand และในเกาะนี้นะครับก็จะมีดาบให้เราแลกด้วยนั่นก็คือดาบ Midnight Blade และดาบเล่มนี้เนี่ยจะเป็นต้องมี Ectoplasm เนี่ยทั้งหมด100 อันในการแลกซึ่งวัตถุดิบอันนี้ก็หาได้จากการตีมอนที่อยู่บนเรือนี้ Sea Dragon Fury เป็นการปล่อยคลื่นน้ำออกไปนะครับผมบอกเลยว่า skill ที่โคตรดี Water Dragon Shower โอ้โหดูดิ skill เวกอย่างเท่เลยนะครับทุกคนมีเสกน้ำออกมาด้วยและแน่นอนครับว่าดาบ Dragon Trident เนี่ยก็มี mastery ครบแล้วนะครับได้เวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนดาบกันอีกแล้วและผมก็ได้เอา Ectoplasm เนี่ยทั้งหมด100 อันมาแลกเป็นดาบ Midnight Blade นี่เลย Midnight Blade นะครับกดใช้งานไปเลยตัวดาบเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นดาบที่เท่มากๆเลยเหมือนกับดาบอัศวินอะไรประมาณนี้โอ้โหทุกคนดูสิเป็นการฟันที่เร็วมากๆเลยนะครับสำหรับดาบนี้และ skill Z เนี่ยมีชื่อว่า Proton Opening นะครับ โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์นี่อย่างเท่เลยอะ ตอนนี้ผมก็เลเวล 1351 ผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะปราสาทน้ำแข็งและก็ได้มาฟาร์มกับพวก Arctic Warrior และ skill X เนี่ยมีชื่อว่า Second Dash นะครับนี่เป็นการพุ่งไปใส่ศัตรูฟันแบบนี้เลยนะถึงมันจะเป็น skill ที่เท่นะครับแต่ว่าผมชอบ skill Z มากกว่านะเพราะ skill Z เนี่ยมันเท่อลังการมากเลยนะครับนี่เป็นไง โอ้แค่เสียงเอฟเฟกต์นี่ก็รู้แล้วนะว่าความเท่ของดาบนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวก่อนที่จะเปลี่ยนดาบในการฟาร์มเนี่ยผมขอมาตีบอสคุซันหน่อยละกันนะครับเปิดด้วย Proton Opening หายไปเลยเอาหายไปไหนวะเนี่ยพอมาตีรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าตีง่ายขึ้นเยอะเลยนะโอ้โหแบบชิวๆเลยอะและดาบต่อไปที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ Triple Katana ซึ่งดาบอันนี้เนี่ยหายากมากๆเลยและผมก็ได้มาคุยกับ manager ที่อยู่คาเฟ่ยังเร็วไปสำหรับคุณที่จะมาที่นี่อ๋อผมลืมไปนะครับว่าเราต้อง on ในเซิร์ฟเนี่ยทั้งหมด10นาทีก่อนถึงสามารถดูได้เขาบอกฉันว่าเขาจะอยู่ในพื้นที่ประมาณ15นาทีโชคดีก็คือตอนนี้เนี่ยดาบได้เกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตามหากันเลยไม่รู้นะครับว่าดาบแรกเนี่ยเราจะเป็นดาบอะไรตรงโขดหินนี้ไม่มีนี่ไงเจอแล้วครับทุกคนเนี่ยอยู่ตรงโคลอเซียมนี่เองและดาบที่มาขายเนี่ยก็คือดาบชีซูนะครับซื้อไปเลยในราคา2ล้านบาทถึงเราจะได้ดาบเล่มแรกไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเราต้องหาดาบอีกทั้งหมด2เล่มและดาบเล่มที่2เนี่ยก็เกิดแล้วนะครับและดาบที่มาขายรอบนี้เนี่ยก็คือดาบชัยชิเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับก็คือดาบที่ไม่ซ้ำและดาบเล่มสุดท้ายเนี่ยก็เกิดอยู่ที่เกาะอุซบแต่ว่าเจ้าทะเลเนี่ยก็ดันเกิดอีกซะงั้นไหนดูซิว่าเป็นดาบอะไรมาขายก็คือดาบโอโรชินะครับผมไม่รอช้ากดซื้อไปเลยไม่งั้นเนี่ยเจ้าทะเลอาจตีผมตุยก่อนก็เป็นไปได้สวนครับสวนนี่รับไปเลยโหแล้วมาฉีดแรงด้วยไงผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าดาบของเราเนี่ยจะสามารถลบเจ้าทะเลได้หรือเปล่านะ โอ้โหโดนอีกแล้วไม่ไหวครับไม่ไหวขนาดดาบรอยังไม่ไหวเลย และตอนนี้ผมก็มีดาบทั้งหมดครบ3เล่มเลยนะครับแต่ว่า mastery เนี่ยผมยังไม่ได้ไปฟาร์มเลยเดี๋ยวผมไปฟาร์มที่เกาะปราสาทน้ำแข็งก็แล้วกันและดาบแรกที่ผมจะเอามาใช้ฟาร์มเนี่ยก็คือดาบโอโรชิ ต่อมาก็จะเป็นดาบของซิซู และดาบเล่มสุดท้ายชัยชิ ต่อมาผมก็ได้มาคุยกับคนลึกลับใช้เงิน2ล้านในการทำ triple คาตานะจัดไปเลยนี่ครับเป็นไง triple คาตานะแค่ท่าจับนี้ก็น่ากลัวจะจัดแล้วนะและก่อนจะได้มาเนี่ยก็ใช้เวลาตั้ง2วันและผมก็ได้ใช้3ดาบเนี่ยมาฟาร์มกับพวก Active Warrior ต่อวิชา3ดาบ Wolf Fang Rush นี่โอ้โหเป็นไง skill โคตรแรงพอผมเลเวล 1425 ผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะกะโหลกและก็ได้มาฟาร์มกับพวกซีโซได จากนั้นก็ได้มาฟาร์มกับพวก Water Fighter Dragon Hurricane ปึ๊บนี่เป็นพายุหมุนเลยนะครับต่อมาผมก็ได้ใช้3ดาบเหลี่ยมมาสู้กับบอสโพเซดอนดูเลยครับนี่มันต้องเจอ combo นี้ skill Z ไปตามด้วย skill X นี่พายุหมุนเฮอริเคนปิดฉากด้วย Dragon Hurricane ปึ๊บเรียบร้อยครับผมพอมาตีรอบนี้เนี่ยง่ายกว่าเดิมเยอะเลย และในที่สุดผมก็เลเวล 1,500 สักทีโอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์แบบนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้มีต่อที่โลก3เนี่ยผมขอคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ก็แล้วกันนะครับผมจะมาทำโลก3ให้เหตุผลที่ผมขอ 1,000 ไลค์เนี่ยก็คือโลก3เนี่ยมันหาดาบค่อนข้างที่จะยากนะแต่ละดาบเนี่ยหายากมากๆเลยดังนั้นผมขอ 1,000 ไลค์ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำต่อที่โลก3